เฮ้อขี้ไก่ปูนี่หว่าเสร็จกู เอะขี้ไก่ปูเหม็นเด้ กูสิมาตายก่อนมันบ่วะเฮ้ยขี้ไก่ปูโอ้ยเห็นได้จังเหี่ยวได้บ่เนี่ยอื้อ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 อย่าเหี่ยวเด้ออย่าเหี่ยวอืมคักกว่ากะปิอีก
ฟืนต้นมะฮุงมานะ <laughs> ยาเมียอยากได้ฟืนต้นมะฮุงแต่เกิดมาน้อยจนใหญ่กูหาเคยนี่แหล้วฟืนต้นมะฮุง
โอ้ผู้พันเฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยังวะ
ไปเฮ็ดฟืนให้เมีย
เฮ็ดฟืนอ่ะคือมีหูจังซี่วะ
อืม จักมันบอกว่าเอาต้นมะฮุงเฮ็ดฟืนมันว่า
เฮ็ดฟืน
แม่นฟืนต้นมะฮุง้
โอ ย
ว่าไดจ้า
อ้าเป็นหูเด้ไว้แง่แล้วบ่
เป็นหูแล้วเนาะเพิ่นก็หาเคยเห็นแหละบ้านมันเอาต้นมะฮุงเฮ็ดฟืน
โอ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ว่าไดขี้ฮอดลูกน้อง
้ เออ
ว่าซั่นเถอะ
เออก็ขี่รถมารอหานี่แหละโอ้ย มาเพกใหม่
ซื้อมาให้ลูกพี่
เอาเว้ย
ก็ได้เงินมื้อนั้นละ500
มาเลย
ก็เลยโอ้ตัว
โอ้
นี่น้องจะจ่อยนี่เดี๋ยววันนี้คอยตัดพืชแล้วคอยจิตไปหาคุดขี้เดือนพุ่นละเฮ้ยวะ
ย ไปเบ็ด
ได้เบ็ด
โอ้ยอยู่
เฮ็ดเรียกมื้อนี้เข้าบ้านมาได้สองมื้อแล้ว
อยู่ซื้อเด้ว่ากันเลย
เข้าบ้านมาได้สองมื้อแล้ว
อยู่ซื้อเป็นบ่เนี่ย
เมียไว้เข้าบ้าน
ไอ้หยังก็บ่ให้เข้าดิดิ
ย้อนข่อยตัวมันว่าอยู่เงินใจจ่อยหั่นละ
โอ
มันก็เลยบ่ให้ข่อยเข้าบ้าน
้
อืม
เด้อไป
เอานั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งได้บ่
นั่งได้
เออโอ้ยฮ้อนวะ
เอารถข่อยไปบ่ได้ได้มาแรงพี่รถเจ้าไปบ่รถข่อยน้ำมันท่วมหมู่บ้านนี่อืมครับบ่ได้หลายมือแล้วอืม
บ่ ได้
โอเคโอเค
อยู่พอดีเลยว่ะตาม
ฮะนั่นเด้เมียมึงมาแล้วนะเว้าบ่ทันขาดคำอยู่
ฮะ ยังไงเมีย
เออ
น่ะก็บอกแล้ว ให้กันเฉพาะสองมือ
มา
ห่อเขาไม่กินคือเก่ามันบ่ป้าทิพ้เขาพ่อไม่ยังนี่
โอ ย
หม่ำตับ
มัมตับ
ของแซ่บ
ของแซ่บ
แต่ว่ามันมีบ่หลาย
เฮ้ยมัมตับ
ของแซ่บเขาบ่กินหลายดอก เอ้า
มัมตับเขาขาย
ข้าว
มัมตับเขามันแพงในตลาดนะ
อืม
เบิ้งเบิ้งสีเบิ้งสี
ครับผม
เนี่ยแซ่บปะ
โอ้มันนี่กินมัมตับลูกพี่ได้แห้งแล้วข่อย
อืม
แต่ก่อนกินแต่ลวกผักกับตำหุง
โอ้ย แบบขาอ่อนหน่อยเอ้ย
ขาอ่อนวันนี้ได้กินมัมตับ โอเคโอเคจับไป
เอ้าก็มื้อนี้พิเศษเนาะ
ครับผม
มื้อพิเศษบ่รู้จักบ่
ครับ ครับ
เฝ้าเฮ็ดเวียกให้มันแล้วเด้อ
โอเคครับผม
โอเค
ครับผม
เฝ้าเฮ็ดเด้อ
ครับ
ตั้งใจเฮ็ดเด้อ
โอเคครับ
กินข้าวให้มันแซ่บๆเด้อ
ครับผม
จ้ำให้มันคำใหญ่ๆ
ครับ
กินให้มันเบิดอย่าให้มันเหลือ
ครับ
โอ้ยนี่เอาแนวแซ่บมากแท้วะ
สุดยอดขนาดพี่อะคอยเห็นโม ปกติปกติไม่ได้กินหม่ำตับเด้
เคย เออกูก็ว่าสั่นแหล้วไหม
เมนูปกติกินแต่ต้มน้ำมันกระจำแจว
เออ โอ้แบบขาบ่มีเองอืม
กินหม่ำตับ หิวเขาวพอดีเลย
เฮ้ยร้อยวันพันปีบ่เห็นเมียมึงซื้อหม่ำตับมาให้กินไหม
เอามันก็มันก็หักผัวเนาะอีหานี่ก็ได้เนาะ
โอ้หักเป็นช่วง
อุ้ยหาเมียหักผัวเขาอย่างแต่บ่หักบ่ซื้อหม่ำตับไม่กินหรอกพี่
ๆว้ากู ว่าสั่นแหละ
อุ้ยหม่ำตับมันหายากเลยพี่หม่ำตับนะ
เออ
พอดำพอดีบ่ได้กินได้หม่ำตับ
เออ
แม่นมันก็ฮู้ว่าข่อยกินบ่หลายมันก็ห่อมาหน่อยเห็นบ่
เออเออ
ตับนะจ้ำสองคำก็หมดแล้ว
ต้อม
เป็นหยัง
มึงไปเบิ่งกกแต้มึงบ่มื้อนี้เนี่ย
หึของใจบ่
เออ
เป็นหยังพี่
เดี๋ยวแล้วมึงเคยเข้าไปนั่นมึงไปเบิ่งที่แล้วมี
อืมฝนตกพอดี เจ้าเจ้าเจ้าถ่ายเลยเถอะเด้อเอาไปเจ้า
ว้าย เออ
ไปเจ้ากองแต้กัน
อืมไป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 
ฝนมันตกพอดี โอเคเนาะ
เออ เออเออ
ถ่ายเฝ้าถ่ายเด้อ
เนี่ยมันเอาหม่ำตับมาให้โอ้ยข้าวเหนียวหึหม่ำตับกินแปลกๆว่ะไปเออ กินคือแห้งเลยวะเฮ้ยมากับพอดีเลย ซิมก้อนมันแล้ววะเนาะหม่ำตับ ก็สิฟักดีแท้นี่ตับเก่าบ่กินแบบนี้เอาหมดแล้วไปสิจงให้มันจ้ะ
เอ๊ะยังคือเก่ายังคือเก่ายังยังคือเก่าอยู่เออโอ้ยกินข้าวห้องท้องกันบัดนี้
อืม
เป็นหยังคือนั่งอยู่ซื่อคือแค้นฮะจ้า
หืม
เจ้านั่งใกล้เขาเจ้าบ่ได้กินบ่
กินอหยัง
กินขี้โป้คักนี่นะ
หืม
ขี่ไก่โป้ก็คักเขาว่าขี่ไก่โป้แหละ
กี่ไก่ปอ
แม่นดูมึงเป็นไงยาเมียข่อยบอกแล้วพี่ข่อยบอกแล้ว มันให้ข่อยเมื่อวานนี่ มันว่าข่อยรักเงินหาร้อย มันเอาโหขี่โป้ของกินเห็นบ่เจ้าเป็นหยังจ้าเป็นหยังคืออย่างฮะ
เออเออเดี๋ยวกูไม่ดูแล้วเว้ย
มีธุระ
เออเออไปละ